การยกกระชับหน้าเลือกไม่ถูกสักทีเพราะว่ามีเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวหมอมาสรุปให้ฟังครับ อันดับแรกเลยการยกกระชับแบ่งเป็น 2 อย่างหลักๆ แล้วกันว่าการเข็มฉีดหรือการร้อยไหม หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นใช้เครื่อง ถ้าแบ่งง่ายๆเลยเช่นแบบคนที่อายุไม่เยอะ คือกระดูกเนี่ยมันยังไม่ได้กร่อนมาก หรือการใช้กลุ่มพวกพลังงานอัลตราซาวด์ทำให้เกิดความร้อน ยิงลงไปที่ผิวชั้นล่างที่เรียกว่าชั้น SMAS ทำให้ตัว SMAS เนี่ยมันหดทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้น หน้าเราก็ lifting มากขึ้น ทีนี้ในคนที่อายุมากขึ้นเช่น 30 กว่าขึ้นไป กระดูกมันจะเริ่มกร่อนและบางลง พอกระดูกมันเริ่มทรุดตัวลง ผิวหนังกับชั้นไขมันที่เคยเกาะกระดูกไว้ดีๆเนี่ยมันก็เริ่มไหลลงมาตามกระดูก อันนี้แหละเป็นการที่เราต้องใช้ HA filler ในการเติมกระดูกจุดที่เป็นจุด hanging หรือจุดยึดเหนี่ยวใบหน้าของเราเนี่ยทำให้มีการ lifting ขึ้น นอกเหนือจากนั้นการเติมฟิลเลอร์ที่ถูกต้องจะทำให้บริเวณกระดูกตรงนั้นกับเอ็นยึดหน้าของเราที่มันคล้อยลงมาเนี่ย lifting ขึ้นไปด้วย การร้อยไหมคือการทำให้ไขมันผิวชั้นบนที่มันไหลลงมาเช่น ถ้าใครมีไขมันร่องแก้ม ร่องน้ำหมากตรงนี้ เห็นแล้วมันเป็นรอยพับลงมา อันนั้นแหละครับ คือเราต้องการใช้ไหมไปเกี่ยวไขมันชั้นบน ย้อนกลับไปที่เดิม หรือที่เรียกว่า fat repositioning คือเอาไขมันกลับไปอยู่ที่เดิม เห็นแล้วไหมครับว่าการยกกระชับหน้ามีหลายรูปแบบมากเลย ไม่ใช่ว่าแบบไหนดีที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับว่าแบบไหนเหมาะกับใครมากกว่ากันครับ